มาถึงอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือ Acer Swift เจ็ด นะครับ เห็นว่าบางขนาดนี้บางอยู่ที่ เก้าจุดเก้าแปด มิลลิเมตรนะครับ ค่อนข้างจะบางใช้ได้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยออกแบบด้วยแมกนีเซียมอลลอยนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ สองช่องให้ พร้อมกับช่องเสียบหูฟังชาร์จไฟผ่าน ยู เอส บี ซี คีย์บอร์ดเนี่ยค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่และค่อนข้างจะแม่นยำนะครับ นอกจากนี้ ระบบของเครื่องนะครับ ตัวสเปคนะครับใช้ Intel Core ไอ ห้า นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด แล้วก็มี เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ แรม แปด กิก ขายในราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ หน้าตาก็แอบเหมือน MacBook เบาๆนะครับ สำหรับคนที่อยากได้ MacBook ตัวนี้ก็ได้นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือ Acer Swift สาม นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นล่างสุดของ Acer Swift นะครับ ความโดดเด่นของรุ่นนี้ก็คือมันบางลงกว่า Notebook ทั่วไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี ซี มีพอร์ตทุกอย่างให้ครบหมดนะครับ ในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้นี่ Acer ค่อนข้างจะตั้งใจมากเลยทีเดียวนะครับ วัสดุเนี่ยมีการผสมระหว่างแมกนีเซียมโลหะนะครับ แล้วก็พลาสติกค่อนข้างจะดีใช้ได้นะครับ จากรูปที่เห็นเนี่ย มีความแตกต่างกับตัวที่เป็น Swift เจ็ด ก่อนหน้านี้ตรงที่ Touchpad เล็กกว่า แต่คีย์บอร์ดเนี่ยในลักษณะเท่ากัน แล้วก็บางรุ่นจะมี Windows ด้วยครับ